เมื่อเราได้ดินถุงมานะคะ เราก็ไม่ควรที่จะปลูกเลย เราต้องเอาไปตากแดดก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ดินนี้เราต้อง เพราะดินตรงนี้มันมีความชื้นมาก เขาอยู่ในถุงพลาสติกนะคะ ก็จะมีความชื้น เราก็ต้องเอาไปตากแดด สักประมาณ 2 วัน ถ้าแดดแรงๆอย่างเงี้ยนะคะ 2-3 วัน ถึงจะมาปลูกต้นไม้ได้ ถ้าปลูกเลยเนี่ย มันจะมีความชื้นสูง มีโอกาสทำให้รากของต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยเน่าได้ เพราะว่าดินเนี้ยมันชื้นแล้วเจอกับอากาศร้อนทำให้เน่าได้นะคะ เราก็ต้องทำวิธีตาก แล้วก็คือตากฆ่าเชื้อโรคของดินด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ง่ายๆเลย เราจะใช้ผ้ายางพลาสติกปูนะคะ ไว้ที่แดด ตอนนี้ตอนที่ตากนี่ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินออกจากถุงค่ะ แล้วก็เทใส่เลย คือต้องมีที่รองนะคะ เพราะว่าเวลาแดดร่มแล้วเนี่ย เราก็ต้องคุมเก็บอีกทีหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวหมาแมวจะมาฉี่ใส่นะคะ ตอนนี้กำลังแดดดีมากๆเลย ก็เลยตากตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ฆ่าเชื้อโรค แล้วก็ดินยังมีความชื้นสูงอยู่นะคะ เราก็ให้ดินคลายความชื้นออกด้วย อันนี้เราก็ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ เพราะดินอันนี้มันผสมมาหมดทุกอย่างแล้ว ดินนี่มีทั้งกาบมะพร้าว ทั้งใบก้ามปู แล้วก็ดิน แล้วก็มีเหมือนมีมูลค้างคาวนิดหน่อยนะคะ เราก็เทแล้วก็เราก็ใช้จอบเกลี่ยให้ดินเสมอกันเพื่อจะได้แสงแดดได้ส่องถึงดินทั้งหมดจะได้แห้งง่ายๆ ช่วงนี้อากาศร้อนแดดดีก็ 2-3 แดดก็แห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ เกลี่ยให้เสมอกัน พอตอนเย็นเราก็รวบนะคะ รวบแล้วก็คลุมไว้ เราจะทิ้งเลยไม่ได้ 1 น้ำค้าง 2 ที่นี่มีหมามีแมวเยอะ แล้วกลางคืนเนี่ย เดี๋ยวอาจจะมีสัตว์อะไรมาวางไข่ได้ แมลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตากเกลี่ยๆตาก แล้วก็พอตอนเย็นเราก็คลุม เท่านี้ค่ะ ง่ายๆ แล้วเราก็ไปปลูกได้เลย ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ